สี่ตัว บรามันโอ้ ร้อยสี่สิบเนี่ยแต่ว่าถ่ายไงดี เพิ่มคนที่เมานะครับสี่ตัวได้ยินว่าแสนสอง ชาลูเล่น้ำสองบามันสองนะครับนะ บรรยากาศซื้อขายนี่พี่น้องนี่ สี่สาม <laughs> พี่น้องผมทองสุคูที่สามสิบสองโอ้ตัวละสามหมื่น ราคาเหมานะพี่น้องโอ้ย นี่ลงรถได้กะหมานเลยนะครับลงรถได้กะ ราคาเหมา สี่ตัว นี่เวียดนามลงรถได้กับเหมาเลยนะครับชาลูเล่สอง โอ้มันตื่นเลยนะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นเป็นตรงซื้อให้นะครับนะ สามพัน ตัวละ ตัวละสองหมื่น ตัวละสองหมื่นแสน <coughs> ขอไป โอ้แสนสามพันตัวละสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าน้อยๆเฉลี่ยถึงตัวละสองห้า สองห้า นี่ก็สองห้า เหมาสี่ตัว นะครับ ชาลูเล่น้ำสอง อันนะครับผมให้ชมนะครับ ลงรถนะครับได้ขายเลยนะครับเพราะว่า มีนายห้างนะครับนายห้างเวียดนามเนี่ยเจ้าประจำนะครับเจ้าประจำของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ซื้อน้ำกัน ทุกนัดนะครับทุกนัดเลยนะครับแยกกันช่างเนี่ยสำหรับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับซื้อเจ๊บุ๋มนะครับแต่ ว่าเปิด เพิ่นก็ซื้องัวจากนี่ละไปนะครับซื้องัวโค้งพี่น้องนะครับงัวโค้งจ่อยๆนะครับตัวละหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับ ไปเลี้ยง สองเดือนนะครับเลี้ยงสองเดือนแล้วก็ อัดหัวอาหารนะครับเต็มที่นะครับแล้วก็เอาเขามาขายนะครับแล้วก็เอาเขามาขายตัวละสองห้าสองหก บางที่บรามันลูกกระทบก็สามหมื่น สองหมื่นแปดถึงสามหมื่นสองนะครับเพิ่นจะขายประมาณนี้นะครับ นี่คือ เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเป็นแนวทาง คนที่ประสบความสำเร็จนะครับมีเงินเร็วนะครับนะเขาเขาจะขุนงัวแบบนี้นะครับเขาไปซื้องัวโค้งนะครับ งัวจอยเนี่ยนะครับน่าแล้วก็ไปขุนนะครับขุนแล้วก็เอาของมาขายนะครับแต่ก็ต้องมีทุนแน่พี่น้องถ้าทุนเฮาบ่หลายเฮาเริ่มต้นด้วยตัวเดียวก็ได้นะครับเริ่มต้นด้วยตัวเดียวก็ได้พี่น้องนะเริ่มต้นด้วยตัวเดียวนะครับ คันเฮามีเฮาก็ค่อยขยับขึ้นนะครับไปทีละก้าวนะครับอย่าอย่า การเลี้ยงงัวเนี่ยครับย้ำอีกทีหนึ่งห้ามไปกู้ไปยืมมาเลี้ยงโดยเด็ดขาดนะครับให้เลี้ยงซ้ำเงินเก็บเงินเฮามีนะครับนะแต่ก็ค่อยขยับค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะค่อยเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะ เลี้ยงทีละตัวสองตัวสามตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นเงินก้อนเงินเก็บเอง เงินก้อนเงินเก็บเฮาก็อยู่สิอยู่นำงัวล่ะพี่น้องนะครับนะ ย้ำอีกทีนึงนะครับคนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะขุนวัวเด้อพี่น้องขุนวัวเด้อ นะครับบ่ต้องเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันคือเก่านะครับนะ บ่ต้องซื้อแม่พันธุ์แล้วก็ไปเลี้ยงเอาเพื่อสิ เป็นสัตว์แล้วก็เพื่อสิได้ผสมแล้วก็ตั้งท้องอีกนะครับสองร้อยแปดสิบสามมื้อแปดสิบสี่มื้อจังซี่ครับบ่เอานะครับนะ นั่นนะ หักปากกาเซียนพี่น้องนะครับตามหัวข้อคลิปนั่นล่ะ หักปากกาเซียนนะครับ อ่าเจ้านี่บ่เคยขายบ่เคยขายให้นายฮ้อยเด้พี่น้องเพิ่นสิขายราคาปลายทางเลยนะครับนะเพิ่นสิขายราคาปลายทางเลยพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ คือขายให้เวียดเลยนะครับนะ ขายให้เวียดเลยถ้าขายให้นายฮ้อยนายฮ้อยก็เอามาขายให้เวียดคือเก่าพี่น้องนะครับ รายได้นะครับ เฮาก็สิเสียไปนะครับตัวละ สองพัน สามพัน นะครับนะ คันเฮาขายให้เวียดนะครับเฉลี่ยตัว สองพันห้าร้อย โอ้ยขออภัยครับคันเขาคันเฮาขายให้นายฮ้อยไทยนะครับเขาก็สิซื้อเฮาตัวละ สองหมื่นเอ็ด สองหมื่นสอง นะครับสามนะนะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย สองหมื่นสาม นี่ครับ เนี่ยเขาก็ไปขายให้เวียดคือเก่านะครับนะ ตัวละสองห้า สองหกนะครับสองเจ็ดแล้วแต่คนขายเก่งพี่น้องนะครับนะ นอกจากมีงัวอ้วนเข้ามาแล้วเฮาก็ต้องรู้จัก นายฮ้อยนำรู้จักนายห้างนำนะครับนะ รู้จักนายห้างนำนะครับต้องรู้จักพี่น้องนะครับรู้จัก ต้องเป็นคนที่คนเคยซื้อขายกันนะครับนะนี่จะ ได้ขายวัวโอกาสที่ได้ขายวัวก็สูงแล้วก็ได้ราคาดีนำนะ ต้องเป็นคนที่เคยซื้อขายกัน นี่คือหนึ่งสองนี่คือ ต้องมีวาทะพี่น้องต้องมีคำพูดคำเว้า โน้มน้าวใจนะครับนะโน้มน้าวใจดึงดูดใจ นะครับให้ คน ซื้อเนี่ย เชื่อใจแล้วก็ ไว้ใจนะครับนะแล้วก็ได้ราคานำมันก็จะได้ราคานำนะครับนะ ยกตัวอย่างก็ได้นะครับยกตัวอย่างก็โอ้งัว อ้วนนะครับอ้วนนะครับ งัวอ้วนโอ้ยบดหัวอาหารเท่านั้นเท่านี้เขาก็บอกไปนะครับเนาะ นี่คือเป็นวิถีของพ่อค้าของนายฮ้อยนะครับนะ ก็เหมือนพ่อค้าทั่วไปแหละครับนะเขาก็ต้องบอกสรรพคุณนะครับนะ ยกตัวอย่างกับเสื้อผ้าโอ้เสื้อเสื้อเป็นผ้ากับผ้าไหมอย่างดีผ้าไหมทอมือทอหยังสิเนาะ บ่แม่นผ้าไหมโรงงานหยังก็ว่าไปนะครับนี่คือยกตัวอย่างนะครับ งัวควายเขาก็ยกตัวอย่างโอ้ตัวดีเป็นตัวนี้เป็นตัว สวยตัวงามเนื้อหนังดีหนังหนา นะครับขาแข็งใหญ่ นะครับ เนื้อหลายดูเบิ่งท้ายเบิ่งหยังมันเฮาก็ว่าไปเฮาก็อธิบายนะครับ อธิบายสินค้าอธิบายของเฮานี่ให้มันให้จนเด็กพุ่นละได้ขายพุ่นละนะครับนะนี่แหละครับสองอย่างนะครับเพื่อต้อง <coughs> ขออภัยครับต้องเว้าเป็นนะครับเว้าเป็นเว้าให้คนซื้อพุ่นละนะครับนะสองก็คือต้องรู้จักนะครับรู้จักนะครับขายให้เวียดนะครับราคาปลายทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับในบางที่ก็ก็บ่เสมอไปดอกพี่น้องบางที่พ่อค้าเพิ่นก็ขายให้ไทยนำว่าเพิ่นบ่ได้ไปอ่าตลาดอื่นจังซี่นะครับนะเพื่อข้างหน้านะครับเวียดบ่เข้าลาวบ่เข้ากัมพูชาบ่เข้านี่ก็จะมีพ่อค้าไทยเนี่ยนะครับเอาออกซอยเอาไปซอยจังซี่นะครับนะเพิ่นก็คิดอ่าคิดแบบนั้นก็มีนะครับก็ก็หลายอยู่นะครับนะนะนี่คือหักปากกาเซียนนะครับนะความคิดหัวข้อคลิปนะครับอ่านายฮ้อยไทยก็บ่ได้อ่านำนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่แบ่งนะครับเพิ่นขายราคาปลายทางเลยคือเวียดนามนะครับเพิ่นก็มีอ่าเจ้าประจำเพิ่นเลยล่ะครับนะหน้าต้นคลิปนะก็เจ้าประจำเพิ่นเลยนะครับนะอ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้น่าจะตัวนี้น่าจะลงมื้อนี้หรือว่าลงอื่นเนี่ยครับทำไว้นะครับทำไว้นะครับนะแต่มื้อนี้ผมลงไปสามคลิปเลยพี่น้องนะครับลาๆแล้วก็หยอดน้ำกรดเดี๋ยวจะไปหาปลาแล้วนะครับนะบรรยากาศตอนนี้ก็ครึมๆนะครับครึมๆบ่คือแม่นฝนสิตกเด้พี่น้องครึมๆคือหนาว <laughs> ครึมๆคือยามหนาวนะครับนะเอออ่าประมาณนี้พี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์อ่ะสวัสดีครับ